สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าแดงจะมาแบ่งปันเรื่องผ้าไตรจีวร เนื้อผ้ามัสลินหรือเนื้อผ้ามิสลินให้คุณผู้ชมฟังกันนะคะ คลิปที่ผ่านมา ป้าพูดถึงเนื้อผ้าโทเล และผ้าโทเรปั่นแก้วให้ฟังไปแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่ได้ฟัง หรือคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากรู้ ก็เข้าไปดูที่ช่องคุณป้าพาชมบายป้าแดงได้นะคะ ผ้าไตรจีวร เนื้อผ้ามัสลิน หรือเนื้อผ้ามิสลิน เป็นผ้าไตรจีวรที่ขายดีที่สุด ช่วงเวลาที่มีงานบวชของร้านป้าแดงนะคะ ไตรเอกหรือไตรหลักส่วนใหญ่ ลูกค้าจะเลือกเป็นผ้ามัสลิน หรือผ้ามิสลินนะคะ ผ้ามิสลินเป็นเนื้อผ้าแบบไหน ทำไมคนถึงนิยมนำไปใช้ในพิธีบวชพระใหม่กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูลักษณะของเนื้อผ้ากันก่อนนะคะ ลักษณะของผ้ามิสลิน เป็นเนื้อผ้าที่บางเบา นุ่งห่มสบาย ระบายอากาศได้ดี เวลาอากาศร้อน ผ้าจะเย็น เวลาอากาศเย็นก็เก็บความร้อนจากตัวไว้ได้ดี ห่มแล้วอุ่นซักแห้งง่าย เป็นผ้าที่สามารถนำกลับมาย้อมใหม่ได้ เป็นผ้าที่ไม่ยับง่าย ซับเหงื่อ แห้งไว ทนทานต่อการซัก เนื้อผ้านุ่มลื่น สวมใส่สบาย ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง เพราะทำจากเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห่มแล้วดูเรียบร้อยสวยงาม พระส่วนใหญ่จึงนิยมนุ่งห่มกันนะคะ ผ้าไตรจีวรที่ใช้ในพิธีบวชพระ จะเรียกกันว่าไตรครองนะคะ เป็นไตรเอกที่ใช้ในพิธีบวชเป็นพระ จะต้องมีผ้าครบเจ็ดชิ้น ผ้าเจ็ดชิ้นจะประกอบด้วยผ้าอะไรบ้าง ก็จะมี หนึ่ง ผ้าจีวร คือผ้าสำหรับห่มพระท่านสวมครองเวลาประกอบศาสนกิจ สอง ผ้าสบง คือผ้าที่ใช้สำหรับนุ่ง เป็นผ้าผืนสี่เหลี่ยม สาม ผ้าอังสะ คือผ้าสำหรับสวมคล้ายเสื้อตัวใน สวมเบี่ยงที่บ่าด้านหนึ่ง สี่ ผ้าสังคติ คือผ้าผืนใหญ่เหมือนจีวร ใช้ห่มซ้อนอีกชั้นป้องกันความหนาว แต่พระบ้านเรานิยมวางไว้พาดบ่า ห้า ผ้ารัดอก คือผ้าที่เอาไว้ใช้รัดจีวร หก ผ้ารัดเอว คือผ้าที่ใช้รัดรอบเอวให้กระชับ ใช้แทนเข็มขัด เจ็ด ผ้ากลาบ คือผ้าที่เอาไว้รองกราบ หรือเอาไว้รับของประเคนจากญาติโยมที่เป็นผู้หญิง ไตรจีวรที่ใช้ในพิธีบวชจะใช้สองแบบ คือไตรครองซึ่งเป็นไตรเอก ใช้ในพิธีบวชพระใหม่ ไตรครองต้องครบเจ็ดชิ้นนะคะ จะขาดผ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งไม่ได้ ส่วนอีกไตรที่ต้องเตรียมก็คือไตรอาศัยนะคะ จะประกอบด้วยผ้าสามชิ้น ก็จะมี หนึ่ง ผ้าจีวร คือผ้าสำหรับห่ม พระท่านสวมครองเวลาประกอบศาสนกิจ สอง ผ้าสบง คือผ้าที่ใช้สำหรับนุ่งเป็นผ้าผืนสี่เหลี่ยม สาม ผ้าอังสะ คือผ้าสำหรับสวมคล้ายเสื้อตัวใน สวมเบี่ยงที่บ่าด้านหนึ่ง ไตรอาศัย จะเอาไว้สำหรับพระใหม่ ไว้คอยผลัดเปลี่ยนในชีวิตประจำวัน หลังจากบวชเป็นพระแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เชื่อว่าการได้บวชลูกบวชหลาน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และจะได้รับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่จากการบวช ตายไปจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ ก็เลยอยากได้ผ้าไตรที่คุณภาพดี พระท่านนุ่งห่มสบาย ก็จะเลือกผ้าไตรจีวร เนื้อผ้ามิสลิน หรือผ้ามัสลินเป็นไตรเอก ส่วนไตรอาศัยบางงานก็จะเลือกเนื้อผ้าเดียวกัน คือไตรครองเป็นผ้ามิสลิน ไตรอาศัยก็เป็นผ้ามิสลินเหมือนกัน บางงานก็เลือกไตรครองเป็นผ้ามิสลิน ไตรอาศัยเป็นผ้าโทเร หรือโทเรป่านแก้ว ก็แล้วแต่งบประมาณของเจ้าภาพนะคะ มีตัวอย่างงานบวชอยู่งานหนึ่ง ลูกค้ามาสั่งผ้าไตรจีวร เนื้อผ้ามิสลินที่ร้านป้าแดงทั้งหมดหกชุดเลยนะคะ บอกว่าจะนำไปใช้ในงานบวชของลูกชาย ผ้าไตรจีวรที่สั่งจะนำไปใช้ในงานบวชให้ลูกชายที่จะบวชเป็นพระสองชุด ใช้เป็นไตรเอกในพิธีบวชหนึ่งชุด และใช้ไตรครองแทนไตรอาศัยอีกหนึ่งชุดนะคะ งานนี้จะไม่ใช้ไตรอาศัย อีกสี่ชุด ถวายพระอุปัชฌาย์หนึ่งชุด พระคู่สวดสองชุด และถวายพระอาจารย์ที่วัดอีกหนึ่งชุด รวมทั้งหมดเป็นหกชุดนะคะ ลูกค้าดูลักษณะเนื้อผ้าแล้ว ชอบเนื้อผ้ามิสลิน อยากให้ลูกห่มผ้าที่คุณภาพดี และถวายผ้าแบบเดียวกันกับพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวดด้วย และยังทำบุญถวายพระอาจารย์อีกหนึ่งชุดนะคะ ผ้าไตรจีวร ไม่ได้ใช้แค่งานบวชนะคะ ยังนำไปทำบุญถวายพระเนื่องในโอกาสอื่นๆ เช่น งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญวันเกิด ทำบุญบ้าน ทำบุญครบร้อยวัน ใช้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายพระ ให้พระท่านนุ่งเทศในงานศพ ให้ญาติโยมฟัง เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับคนตาย และนำไปทำบุญแก้กรรมด้วยนะคะ ลูกค้าบางท่านมาซื้อผ้าไตรจีวร บอกต้องการไตรครบชุด เลือกผ้ามิสลินจะไปทำบุญถวายพระ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เลือกผ้ามิสลิน เพราะนานๆจะมีโอกาสทำบุญใหญ่สักครั้ง ก็อยากจะถวายผ้าดีๆ ถวายแล้วพระท่านนำไปนุ่งห่ม หรือใช้ประโยชน์ได้ ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ มากมายมหาศาล ทั้งตัวเองและคนที่ร่วมกันทำบุญถวายผ้าไตรจีวร ที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนที่ล่วงลับไปแล้ว อานิสงส์ผลบุญจากการถวายผ้าไตรจีวรมีดังนี้คือ หนึ่ง สามารถตัดบาปออกจากจิตใจ กำจัดกิเลส คือความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียว ให้บรรเทาเบาบาง สอง ยืน เดิน นั่ง เป็นสุขใจ เบิกบาน เกิดความภาคภูมิใจในกุศล บังเกิดความอิ่มบุญสุขใจ สาม พ้นจากความยากจน ความลำบาก ขัดสนใจทุกภพทุกชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ ห้า จะเป็นผู้ที่พร้อมด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ และเครื่องประดับ หก มีแต่ผู้ให้ความเคารพยกย่องมีเกียรติ เป็นที่ยอมรับของคนทุกหมู่เหล่า เจ็ด เมื่อใดก็ตามจะต้องพบกับความมีอุปสรรค อุปสรรคนั้นจะผ่านพ้นไปด้วยดี ภยันตรายอื่นๆ อย่างสัตว์มีพิษ และของมีคมต่างๆ ก็ทำร้ายไม่ได้ แปด อานิสงส์ที่จะเกิดขึ้นในชาติหน้า จะเกิดมาเป็นผู้ที่เพียบพร้อม ด้วยหน้าตาที่งดงาม และสติปัญญาที่น่านับถืออย่างยิ่ง ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ